สวัสดีครับ วันนี้ เราก็จะพามา ดูวิธีการเย็บอนุวาต นะครับ การเข้ามุม อนุวาต ที่เป็นเอกลักษณ์ของเรานะครับ ครับ เราก็เนาอนุวาตมาได้ประมาณหนึ่ง ถึงจุดตัดมุมตรงนี้นะครับ เราก็จะเอาอนุวาตอีกด้านหนึ่ง มาใส่นะครับ อันนี้มาร์กจุดตัดไว้ก่อนนะครับ จุดตัดของผ้าตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาอนุวาต อีกด้านหนึ่งมาใส่นะครับ แล้วก็ตีเส้นทะแย45 องศาตรงนี้นะครับ จุดตัดจากตรงนี้กับตรงนี้นะครับ โดยการพลิก มาในลักษณะอย่างนี้แล้วก็ตีเส้นนะครับ ก็จะได้ ทางด้านนี้และด้านนี้ นะครับ เอาใหม่ครับมันไม่ชัดครับ โอเค เสร็จแล้วก็ อันนี้เราจะเนาแบบห่างๆมาก่อนนะครับส่วนตรงนี้เราก็จะใช้ฝีเข็มปกติของเรานะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านนี้เท่ากันนะครับ แล้วก็ด้านนี้เท่ากันนะครับ ขนานกันนะครับ แล้วก็เย็บไปครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะติ๊กไว้ว่าเราจะหยุดตรงไหนนะครับ ให้วัดอย่างนี้ลักษณะนี้ครับ จากนี้เข้าไปนี่เส้นหนึ่งคืออยู่ตรงนี้นะครับ ครับ แล้วก็ย้ำหนึ่งฝีเข็มครับ แล้วก็ตัดครับ ครับ ก็จะได้ลักษณะนี้แล้วก็ กรีดผ้าแล้วก็แยกออกจากกันอย่างนี้นะครับ ใช้เล็บขูดก็ได้หรือ ตัวอันนี้ก็ได้ครับ นะครับ ถ้ามือใหม่ครับ แนะนำให้ใช้วิธีนี้ครับ นี่แหละครับ ประมาณนี้ เราจะได้รู้ว่าจุดมุมที่เราจะต้องเนี่ยนะครับ ที่เราจะต้องตัดกันคือตรงไหนครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปเรื่อย ก่อนที่จะถึง มุมตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะใส่ด้ายเข้าไปครับ โดยการใช้ด้าย ตัวนี้จะเป็นด้าย ไนลอนเทียมนะครับ ที่เขาใช้ทำสานเป็นสวิงนะครับ ขนาดอยู่ที่ประมาณราง6นะครับ ใส่เข้าไปครับ ครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ ข้ามเข้ามา คราวนี้ด้ายใส่เข้าไปแล้วปุ๊บ นี่มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาด้ายยัดเข้าไปข้างในให้สุด เสร็จแล้วก็ หันผ้า แล้วก็เย็บเนาต่อมาครับ ลักษณะอย่างนี้ครับ คราวนี้แล้วก็ปรับฝีเข็มให้มันห่างก็ได้ครับ เพราะว่าเป็นแค่การเนาเฉยๆครับ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับ นะครับ พอเย็บมาถึงตรงนี้เราก็หยุดไว้ก่อนแล้วก็ใส่ด้ายเข้าไป พอใส่ด้ายเข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วก็ข้ามเข้ามาตรงระหว่าง เนี่ยผ้าสองชิ้นที่มันต่อกันนะครับ อย่าไปปักให้มันโดนผ้าตัวบนนะครับ ให้มันเข้ารูไอ้ตรงระหว่างผีเข็มนี้เข้าไป พอปักเข้ามาปุ๊บเสร็จปุ๊บก็เอาด้ายยัดเข้าไปข้างใน แล้วก็ค่อย นะครับ ค่อยข้ามมาตรงนี้ โดยที่ไม่ให้ปักโดนด้ายสีขาวที่เราใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เย็บมาเลยคราวนี้เราจะ พลิกข้างในให้ดูนะครับ ครับในการพลิกข้างในครับเราก็จะพับด้านนี้ มาอย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับ แล้วก็ล้วงเข้าไป จับไว้ ปุ๊บแล้วก็ดึงเลยกระชากดึงปุ๊บนี่มันก็จะได้อย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ เห็นป่ะฮะ ครับนี่นะครับ ส่วนตัวนี้มันก็จะ สามารถ ดึงได้ครับเอาไว้ใช้ ครั้งต่อไปได้ หลังจากที่เรา คิ้วตรงนี้แล้วก็มาด้านนี้นะครับ มันก็จะเป็นมุมที่ ได้เป็นมุมฉากแล้วก็แหลมนะครับ ครับเดี๋ยวก็ จะได้วิ่งคิ้วให้ดูนะครับ ครับต่อไปก็จะมาดูขั้นตอนการคิ้วนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นการต่อขันของผมนะครับ ตะเข็บ ประมาณนี้นะครับ ครับก็น่าจะ พอเข้าใจนะครับท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ นะครับมีความสนใจ ก็สามารถนำไปเป็น นะครับ ตัวอย่างได้นะครับ วิชานี้ไม่หวงนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ